ไปเอากระตาไปนัด
ไปไหม
เอามาเปลี่ยนบ้าเพลอดียืดเถกอยู่
เอาเอากระตาไปนะ
<laughs> เอากระตามันจะบะโกยนี่ มาสิดา นี่ก็มาสิดา มันสุกโพดกินฮอตไม่ได้เราเอามือหมู ไปกระตาหนึ่งล่ะ นี่ <laughs> กระตาหนึ่งแล้ว วัดเอาวีชุกหนึ่งก่อนอ้าปิดเลย ปั่นเอาตะตั้มที่ก็ได้นะ บัดเอารถมาจะบัก โคกมันมือหมู อ้าไก่ไก่เห็ดละยังไม่ได้หวานทำกิน บักนัดอย่าเอาพาแล้วผัดมีฟังความมั่นเนาะหมก <laughs> ไปได้วีหนึ่ง <laughs>